สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับแอดมินก็จะพามาชมนะครับ เอ่อเป็นนะครับยกตุ้มนะครับเป็น ชวนชมนะครับ หลังจากที่เราจัดรากแล้วนะครับ จัดรากทำรากตะขาบแล้วเราก็จัดรากชั้นหนึ่งเสร็จนะครับ ก็บางท่านก็จะทำการนะครับออถอนเพื่อจัดรากชั้นที่สองแต่งรากนะครับ แอดมินก็เน้นจบไวนะครับเน้นจบไวก็ จัดรากแค่ชั้นแรกแล้วก็ชั้นสองก็ปล่อยนะครับฟรีสไตล์เป็นรากธรรมชาตินะครับ ก็ปล่อยเลยนะครับ ก็เปิดเปิดตุ้มนะครับ ก็ทำการนะครับถอดกระถางออกนะครับ ยกตุ้มนะครับ ยกตุ้มแล้วก็ถอดกระถางออกนะครับ ยกตุ้มถอดกระถางถอดออกจากกระถางแล้วก็ นะครับทำการเปิดหน้าดินนะครับ แต่งตุ้มใหม่นะครับ แล้วก็ ปลูกลงนะครับ โดยเอาดินนะครับ ดินเก่าหรือแล้วก็ผสมแนวปุ๋ยท่านจะท่านที่จะผสมปุ๋ยก็ได้นะครับแต่แอดมินก็จะเอาดินเก่านะครับ นะ ลองก้นกระถางไปแล้วก็เพื่อ ยกให้เขาสูงขึ้นเหนือกระถางนะครับ ก็จะโชว์รากนะครับ ขั้นตอนนี้แอดมินก็จะชอบทำช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝน แดดน้อยนะครับ น้ำเยอะแสงน้อยนะครับ ถ้าทำช่วงหน้าหนาวหรือหน้าร้อนนะครับ รากแดดมันแรงเกินไปนะครับ รากเขาก็จะไหม้นะครับ เวลาเราเปิดหน้าดิน รากที่เขาขาวอยู่ก็จะไหม้นะครับไหม้ แล้วก็นะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับแดดแดดมันน้อยนะครับ แต่บางวันก็ นะครับก็เลือกช่วงที่มีมรสุมเข้านะครับ มีฝนตกนะครับ ช่วงเลือกช่วงอาทิตย์ที่มีมีฝนตกสักนะครับ ช่วงที่แดดน้อยๆนะครับ ก็รากก็จะ ไม่ค่อยนะครับ รากก็จะไม่โดนแดดเผาแล้วก็ไม่เสียนะครับ นะครับก็หลังจากที่เราปลูกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปลูกให้เอาดินกลบไว้เราก็ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นให้ได้ประมาณนี้แล้วก็รอนะครับ เส้นไหนนะครับที่ลอยจากพื้นเดี๋ยวเขาก็จัดการตัวเองไปเองนะครับ ไม่ต้องนี่นะครับ ก็ปล่อยฟรีสไตล์ไปเลยนะครับ ก็จะได้ชั้นแรกเป็นรากจัดแบบสวยๆนะครับ หรือท่านที่มีเวลาเยอะๆนะครับ อยากจะแบบ ทำนะครับสองชั้นสามชั้นก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่แอดมินก็จะทำแบบนี้จบไวๆนะครับ จบไวๆปีหนึ่งก็จบนะครับ หลังจากที่ตัดนะครับ ตัดรากแก้วตอน อายุ สี่ห้า เดือนนะครับ แล้วก็ปลูกใหม่อีกสี่เดือนนะครับ แล้วก็แต่งรากนะครับ แล้วปลูกใหม่อีกสี่เดือนนะครับ ครบหนึ่งปีพอดีนะครับหนึ่งปีพอดีก็ทำการ ยกตุ้มนะครับ แล้วปล่อยเลยนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยยาวๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงไปยาวๆนะครับ ช่วงนี้นะครับไซส์นี้นะครับ ก็มีอยู่นะครับ ไซส์นี้มินขายหกร้อยห้าสิบนะครับ หน้าบ้านนะครับ